ยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก AAV 7A1 ยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ Fully Track ของทัพเรือไทย ผลิตขึ้นโดย US Combat System ในประเทศสหรัฐอเมริกา เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐมาตั้งแต่ปี 1972 ซึ่ง AAV7A1 เป็นยานสะเทินน้ำสะเทินบกที่ได้รับความนิยมจากนานาชาติเป็นอันดับหนึ่งของโลก ย้อนกลับไปในอดีต ราวปี 1967 โครงการของ AAV7A1 หรือ Assault Amphibious Vehicle เริ่มต้นมาจากที่นาวิกโยธินสหรัฐ เริ่มให้ความสนใจที่จะเปลี่ยนยานสะเทินน้ำสะเทินบก LVTP-5 ที่ใช้งานมาตั้งแต่ปี 1956 เนื่องจากมันมีพิสัยทำการที่จำกัด ความเร็วในน้ำที่ต่ำ และบำรุงรักษายากในปี 1964 นาวิกโยธินสหรัฐได้ร้องขอข้อเสนอเพื่อที่จะหายานพาหนะใหม่มาแทนที่ พวกเขาได้เลือกข้อเสนอของ FMC และได้รับมอบต้นแบบคันแรกจากทั้งหมด 15 คัน ที่มีชื่อรหัสว่า LVTPX12 ในเดือนตุลาคม ปี 1967 การทดสอบของนาวิกโยธินสหรัฐได้ข้อสรุปในเดือนกันยายน ปี 1969 และพวกเขาก็ได้ทำสัญญาจ้างกับ FMC มูลค่า 78.5 ล้านดอลลาร์สำหรับการผลิตยานพาหนะ 942 คัน ในเดือนมิถุนายน ปี 1970 ต่อมาในปี 1982 FMC ได้รับสัญญาให้ดำเนินโครงการ LVTP-7 Service Life Extension Program หรือ SLEP ซึ่งเป็นการดัดแปลงยานสะเทินน้ำสะเทินบก LVT-7 ไปสู่ยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก AAV 7A1 ที่กองทัพสหรัฐใช้ในปัจจุบันโดยยานยนต์ตระกูล AAV 7A1 RAM/RS เป็นยานยนต์รุ่นล่าสุดของยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกที่ปฏิบัติการร่วมกับนาวิกโยธินสหรัฐและในหลายประเทศทั่วโลกประกอบไปด้วย AAVP 7A1 รุ่นขนส่งบุคลากร AAVC 7A1 รุ่นบัญชาการและ AAVR 7A1 รุ่นเก็บกู้ยานพาหนะโดยข้อมูลจำเพาะของยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกมันมีน้ำหนักมวลรวม 29.1 ตัน ตัวรถยาว 7.94 เมตร มีความกว้าง 3.27 เมตร สูง 3.26 เมตร ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์หลักด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ MK19 ขนาด 40 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก M2HB ขนาด 12.7 มิลลิเมตร โดยราคาเฉลี่ยต่อ 1 คันอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 76 ถึง 87 ล้านบาท การออกแบบยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกของสหรัฐ มีความ unique เป็นของตัวเอง มันมาพร้อมกับเครื่องพ่นน้ำที่ทรงพลังทำให้ 7A1 สามารถเคลื่อนที่ได้ดี ในสภาพแวดล้อมสะเทินน้ำสะเทินบก มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จคัมมินส์ VTA 903T 525 แรงม้า ช่วยให้สามารถแล่นในทะเลได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นเวลานานถึง 7 ชั่วโมง ด้วยความเร็ว 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนผิวน้ำ สูงสุด 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนบก และมีระยะปฏิบัติการไกลถึง 480 กิโลเมตร ยานจู่โจม 7A1 สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในทะเล ป่า เขตเมือง หรือแม้แต่ในหิมะ มันสามารถติดตั้งเกราะป้องกันเพิ่มเติมได้ เช่นเดียวกับการกำหนดค่าสำหรับคำสั่งควบคุม ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว มันติดตั้งเกราะป้องกันรอบคันที่มีความหนาถึง 45 มิลลิเมตรสำหรับตัวขนส่งบุคลากร ห้องเก็บสัมภาระของมันมีความยาวถึง 4 เมตร กว้าง 1.8 เมตร สูง 1.6 เมตร รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดถึง 4.5 ตัน โดยมันสามารถขนส่งกองกำลังพร้อมรบได้พร้อมกันมากถึง 21 นาย ลูกทีมอีก 4 คน ได้แก่พลขับ หัวหน้าลูกเรือ หรือผู้บังคับการยานเกราะพลปืน และพลขับด้านหลัง พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์จากเรือไปขึ้นฝั่งได้ และด้วยช่วงล่างแบบ torsion bar พร้อมโช้คอัพ 4 ตัวในแต่ละข้างทำให้มันไม่มีปัญหา แม้ต้องเผชิญกับสภาพชายหาดที่ยากลำบาก ภูมิประเทศที่ขรุขระและสำหรับความทันสมัยของยานเกราะ ยานจู่โจม 7A1 มีระบบส่งกำลัง NAV 4 HB525 Intercom Harris RF7800i กล้องตรวจจับความร้อน ระบบ GPS เซ็นเซอร์น้ำท่วม ระบบดับเพลิง และสำหรับสเปคของ Rafael Advanced Defense System EAAK มันยังมีการติดตั้งชุดเกราะแบบ Applique Armor ไว้อีกด้วย ปัจจุบัน ยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก AAV รุ่น P7A1 เป็นยานจู่โจมลำเลียงพลหลักของนาวิกโยธินสหรัฐ ใช้งานโดยกองพันจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก เพื่อยกกำลังพลขึ้นบก และลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นฝั่ง โดยนาวิกโยธินสหรัฐ เรียกมันว่า M-Track ซึ่งย่อมาจากชื่อเดิมว่า Amphibious Tractor อย่างไรก็ตาม แม้ว่า AAV 7A1 มันจะเป็นยานลำเลียงพลที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลก แต่จากประวัติการใช้งานหลังการรุกรานอิรักในปี 2003 7A1 ได้ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าให้การป้องกันลูกทีมและผู้โดยสารได้ไม่ดีพอเมื่อเทียบกับยานเกราะรุ่นอื่นเช่น M2 Bradley โดยในระหว่างการต่อสู้มียานเกราะ 8 คันถูกปิดใช้งานหรือถูกทำลายระหว่างการรบที่นาซีเรีย ทหารอเมริกันต้องเผชิญกับเครื่องยิงจรวด RPG ปืนครกรถถังจนไปถึงปืนใหญ่อีกทั้งไม่กี่ปีที่ผ่านมายังได้เกิดเหตุการณ์ที่นาวิกโยธินสหรัฐ 8 นายและกลาสีเรือสหรัฐ 1 นายเสียชีวิตในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2020 เมื่อ AAV ของพวกเขาจมลงในมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งซานเคลเมนเตรัฐแคลิฟอร์เนียระหว่างการฝึกซ้อมซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2021 นาวิกโยธินสหรัฐสั่งห้ามไม่ให้ใช้ยานหุ้มเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกจากการปฏิบัติการทางทะเลจนกว่าจะมีคำสั่งยกเว้นแต่ในกรณีฉุกเฉิน ปัจจุบันยานจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก AAVP 7A1 ถูกกองทัพเรือสหรัฐมองว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างเก่าแล้วแม้ว่าจะได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องดังนั้นในเดือนมิถุนายนปี 2018 นาวิกโยธินประกาศว่าพวกเขาได้เลือกระบบของ BAE System หรือ Iveco Wheel Super AV สำหรับโครงการ Amphibious Combat Vehicle หรือ AC เพื่อเป็นกำลังเสริมและจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ AAV ในท้ายที่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ